มาครับทุกคนวันนี้มาทำอะไรง่ายๆ ให้มันวุ่นวายกันดีกว่าครับ อย่าง mashed potato ฮะ
คลิปนี้มาทำให้ดูครับว่ามันบดจากวัตถุดิบง่ายๆ แต่ในระดับ
Michelin.
เขาทำกันยังไงไปฮะ Let's get it มาเริ่มจากการปลอกเปลือกมันฝรั่งออกก่อนนะครับ ล้างเขาให้สะอาดดีแล้วก็โยนเขาเข้าไปต้มได้เลยฮะ ผมก็ไม่ได้จับเวลานะ แต่ถ้าเราสามารถปล่อยมีดแล้วเขาตัดผ่านแบบ smooth like butter เนี่ยก็โอเคละ แล้วก็กรองเขาออกมาบดต่อให้ละเอียดได้เลยครับ การปาดมันบดบนตะแกรงถี่ๆแบบนี้จะช่วยให้เนื้อเขายิ่งละเอียดขึ้นนะครับ ที่เรียกได้ว่ากินเวลาแบบสุดๆเลยล่ะ แต่เนื้อของมันที่ได้ออกมาเนี่ยก็ถือว่าละเอียดยิบเหมือนกันเลยฮะ
พอเราเตรียมมันเขาเสร็จแล้วนะครับ วัตถุดิบที่เราจะใช้จริง ๆ เลยเนี่ยจะมีแค่นมแล้วก็เนยแค่นี้เลยฮะ
เปิดไฟอ่อนๆนะครับ แล้วค่อยๆ คนเขาเข้าด้วยกัน ค่อยๆ ใส่แต่ละอย่างปรับเอาได้ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าเนยนะ ต้องถึง แล้วก็อย่าลืมเกลือด้วยนะฮะ ใส่เขาตัดเข้าไป เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ทำให้ลืมรสชาติมันบดต้มแบบเดิมๆไปได้เลยครับ